สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องความรักนะคะส่องคนรักเก่าความรักเก่าของชาวราศีธาตุลมนะคะ ชาวราศีธาตุลมผู้ที่เกิดราศีตุลกุมมิถุนนะคะ วันที่อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย ถ้าท่านใดที่มีราศีหรือลัคนานะคะยึดถือเป็นแบบไทยก็สามารถชมคลิปของหมอแจนได้ วันที่เป็นแบบสากลนะคะ ชาวราศีตุลผู้ที่เกิด 23 กันยายนถึง 21 ตุลาคมนะคะ ราศีกุมผู้ที่เกิด 22 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์และนะคะราศีมิถุน ผู้ที่เกิด 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะ 20 มิถุนายนนะคะ ตามนี้ <coughs> เอาละค่ะนะ เราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์สองคนรักเก่าขอดูอดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมก่อนนะ ตุลมิถุน ตุลมิถุนกุมนะคะ ตุลมิถุนกุมนะคะ ขอดูส่องคนรักเก่า <coughs> ชาวธาตุลมนะคะ อดีตความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหน การอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้ ถ้าอยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู หรือพูดคุยกับหมอแจนเท่านั้นนะคะ การจัดเลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรมือถือหรือไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะคะ สามารถเลือกได้1ข้อนะคะ ข้อ1เสริมการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ ราคา 599 บาท ข้อ2อยากหาแฟนชาวต่างชาตินะคะ หรือหาแฟนออนไลน์ 599 บาท ท่านใดอยากให้คนรักเก่าติดต่อกลับนะคะ 599 บาทนะคะ ขอคนที่พร้อมโอนเท่านั้นนะคะ ถึงแอดไลน์ ID มานะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเลยนะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะครูบาอาจารย์นะคะ เอาละค่ะ อ่ะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ Energy ไพ่ใบแรกนะคะ6ถ้วย Emperor มีพลังงานความรักต่างวัยกับชาวราศีเมษนะ ชาวธาตุลมความรักเป็นทางออนไลน์เป็นทางโซเชียลก็ได้ในอดีตที่ผ่านมา มีพลังงานชาวราศีกรกฎนะคะ ทหารตำรวจวิศวกร เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีการเอาแต่ใจตัวเองในความสัมพันธ์ที่คนที่ชอบควบคุม control ไม่ยอมให้กันในความสัมพันธ์ มีความรักที่ต่างวัย อาจจะต่างชาติต่างศาสนาภาษา สามารถเป็นรักออนไลน์ก็ได้รักทางไกลได้ด้วยนะคะ บางท่านบางคนในอดีตที่ผ่านมาคุณบล็อกกันไปแล้วนะ ความสัมพันธ์ความรักต่างวัยนะ มีความเอาแต่ใจตัวเองในความสัมพันธ์ ไม่ยอมให้กัน ไม่พูด ไม่เปิดเผยความรู้สึกความรักที่แท้จริงนะคะ ชาวธาตุลม บางคนเป็นต่างวัยอายุต่างกัน ต่างชาติ ทหารตำรวจนะ หัวหน้าลูกน้องเจ้านาย หรือเคยเรียนด้วยกันมาก่อน เพื่อนในอดีตอะไรแบบนี้ได้นะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาขอดูพลังงาน ปัจจุบันเขาเป็นอย่างไรนะคะ ปัจจุบันเขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไร มีพลังงานของเดวิลนะ ราศีมังกร เขากำลังรอคอย สถานการณ์เหมือนต่างคนต่างรอคอย แอบรอคอยซึ่งกันและกัน เป็นความรัก แอบรักแอบรอนะคะ แอบมีความหวัง มันเป็นความรู้สึกนึกถึงการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีความไม่แน่นอนในความรู้สึกของตัวเอง พยายามตัดใจแต่ก็ทำใจไม่ได้นะคะ ยังอยากได้โอกาส อยากขอโอกาส แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย คิดถึงความรัก คิดถึงบางสิ่งบางอย่างที่เคยมีด้วยกัน เป็นความสัมพันธ์ไม่เปิดเผยนะ ในอดีตก็อาจจะ ณ <coughs> ปัจจุบันนี้ก็อาจจะยังแอบรอคอยกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้บอก อาจจะแอบดูแอบสืบแอบส่องกันอยู่ก็ได้ มีพลังงานชาวราศีมังกรชาวราศีมังกร ราศีมีน แล้วก็ราศี ตุลขึ้นมานะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้นะ รับราชการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆก็ได้สำหรับชาวธาตุลมบางท่านนะคะ ไปเจอคนที่มีเสน่ห์ ความรักความรู้สึกเราไม่สามารถเอาเขาไปจากใจได้เลย ยังรอคอย บางคนทวินหาโหยหารสเสน่หาที่เคยมีต่อกันนะ เอาละค่ะนะ ทีนี้เรามาดูต่อว่า นะเขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงเราไหมนะ เขาคิดถึงเราไหม เขาคิดถึงชาวธาตุลมไหม เขาคนนั้นคิดถึงชาวธาตุลมไหม อาจจะมีการฝันถึงกัน มีอารมณ์ความรู้สึกที่อยากจะติดต่อมา เขาคิดนะ เขาคิดถึง เขาฝันถึง เขาอยากติดต่อมา แต่บางคนอาจติดต่อมาแล้ว บางคนยังมีความรักอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะคิดว่าชาวธาตุลมมีคนของตัวเองแล้วไหม หรือมีคนเข้ามาหาเขาเยอะ หรือมีคนเข้ามาหาชาวธาตุลมเยอะก็ได้ เขายังมีความรัก มีความรู้สึกดีๆอยู่ เป็นการรอคอย แอบรอคอยกันอยู่ลึกๆนั่นเองเนาะไม่มีความไม่มั่นใจ ยังคิดถึงอารมณ์ความรู้สึกที่ เขาคิดว่าชาวธาตุลมไม่ได้ให้ความมั่นคงต่อเขา ไม่ได้อาจจะเป็นความรักที่เป็นช้อย เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือก ความรักที่ไม่ได้เปิดเผยก็ได้ ความรักที่ต่างวัย ความรักที่มันเหมือนว่าความรักอยู่ในจินตนาการ เป็นความฝันแค่นั้นไม่สามารถไปได้ในชีวิตความเป็นจริง หรือในสังคมอะไรแบบนี้ไม่ได้ยอมรับอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูข้อความ นะคะ 5 ข้อความนะที่เขาอยากจะบอกนะ ข้อความเขาอยากบอกอะไรคะ ข้อความนะ ชาวส่องที่มาดูก็ได้ด้วยนะคะ สามารถเข้ามาชมคลิปได้นะ ชาวส่องนะคะ ผมไม่ได้อยากไปแต่พี่ไม่ได้รั้งไว้ อาจจะมีความรักต่างวัยได้ด้วยนะ ถึงเด็กแต่ผมก็มีหัวใจ กลับมาได้ไหม ที่ฉันรู้ว่ารักคืออะไรก็เพราะเธอ เจ็บน้อยลงและยังไม่ลืมนะคะ อันนี้เป็น energy พลังงานที่เขาอยากจะบอกชาวธาตุลมก็ได้ พลังงานอาจสลับกันได้นะคะ ทีนี้ชาวส่องคนที่มาส่องชาวธาตุลมนะ สำหรับคลิปส่องความรักเก่าคนรักเก่าความรู้สึกของคนเก่านะ ชาวธาตุลมอยากบอกอะไรกับเขาคนนั้นนะคะ <coughs> ทุกครั้งที่ข้อความเข้าฉันอยากให้เป็นข้อความจากเธออยากทำบางสิ่งบางอย่างให้มากกว่านี้คุณมักเป็นคนแรกที่ผมคิดถึงที่เราต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอกนะคะเพราะมันยังคงอยู่ต่างหาก การไม่ได้บอกความรู้สึกของฉันจริงๆทำให้เจ็บปวดได้ถึงเพียงนี้นะคะเป็น energy พลังงานที่คุณอยากบอกเขา โอเคทีนี้นะคะคำตอบต่อไปนี้นะคะมีโอกาสกลับมาไหมสำหรับผู้ที่ชาวธาตุลมนะคะที่มาชมคลิปนี้คือคนที่ยังโสดอยู่คนที่ยังรอคอยคนเก่าคนที่ยังไม่ได้มีแฟนคนที่ยังมีสถานการณ์ไม่ชัดเจนเอาละแปลว่าคนโสดนั่นแหละนะ คนที่นะคะมีความรักแล้วแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วเลือกคนรักของคนไปแล้วตัดสินใจแล้วมั่นคงอะไรกันแล้วแล้วกันนะ ก็คือชมเป็นเพื่อความบันเทิงไปแล้วกันเนาะอย่าไปยึดถือหรือเอานะคะคำตอบหรืออะไรในนี้ไปตัดสินใจในความรักของคุณของท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยมีโอกาสกลับมาไหมไพ่ Temperance เกิดขึ้นมีพลังงานชาวราศีธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะ การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะเป็นทั้ง นะคะมีอะไรที่ต้องเลือกสองจิตสองใจคิดวนไปเวียนมาคนที่จากไปอาจอยากกลับมาคนที่เลิกกันไปแล้วอยากกลับมาก็ได้นะคนที่เลิกไปอยากกลับมามันก็ได้หมดนะ นะคะ ยังยึดถือความรู้สึกที่เคยมีต่อคุณยังมั่นคงแล้วก็ยังหึงหวงในความรู้สึกยังไม่ได้ปล่อยคุณไปในความรู้สึกในอารมณ์ก็ได้มีพลังงาน Knight of Wands เป็นการที่อยากกลับมาอยากกลับมาหาอยากมาหาอยากเริ่มต้นใหม่บางคนคนที่เคยเลิกกันไปคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะมีพลังงานของ ความที่นะเขาอยากกลับมานะ คนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งคนที่เคยนอกใจคนที่ไม่รู้ เขาเรียกไงอะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้หรือว่าเราอาจจะจับได้ว่าเขามีคนอื่นนะเขามีคนอื่นไปแล้วเขาบล็อกเราไปมีปัญหาทุ่มเถียงทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะมีการที่เขาคิดวนไปเวียนมาอยากกลับมามีพลังงานชาวราศีธนูนะคะบางคนอาจจะเยียวยาจิตใจไปแล้วบางคนตัวคุณชาวธาตุลมอาจจะเยียวยาจิตใจไปแล้วแต่ก็แค่นึกถึงคนเก่าๆยังคงเก็บคง มีความรู้สึกถึงนะคะถึงแม้บางทีชาวธาตุลมบางท่านอาจจะมีคนของคุณแล้วนะมีคนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆแต่เป็นความรู้สึกที่ในความทรงจำที่คุณกับเขาเคยมีด้วยกันมานะไม่ว่าจะเป็นการเคยเรียนด้วยกันมาเคยพบ เคยพบเคยพูดคุย หรือบางคนอาจจะเป็นการไปมาหาสู่กัน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บอกใคร แต่มันมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งที่มีอะไรรู้สึกดีต่อกันมาก่อนและกันในอดีตเนาะอาจจะแยกกันไปเช่น เรียนจบห่างกันไป แล้วก็ไม่เข้าใจกัน บางคนอาจจะไปเป็นทหารไปเป็นตำรวจ ไปเป็นวิศวกร ไปทำงานที่อื่นมันเหมือนความห่างความต่างนะต่างวัย บางทีผู้หญิงอาจจะเจอผู้ชายที่อายุน้อยกว่า หรือผู้ชายจะเจอผู้หญิงที่อายุมากกว่า มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง แต่คิดว่าในอนาคตความสัมพันธ์นี้คงเป็นไปไม่ได้หรืออะไรนั่นแหละ พอห่างกันไปก็ไปดำเนินชีวิตของใครของมันนะคะ มีความรู้สึกถึงกันนะ มีความรู้สึกความปรารถนาดี มีความรู้สึกเหมือนอยากจะเจอ อยากจะทักทาย อยากจะพูดคุย อยากได้รับโอกาส แต่มีความไม่แน่ใจ มีความไม่มั่นใจในความรู้สึกของชาวธาตุลมก็มีความรู้สึกไม่มั่นใจของอีกฝ่ายหนึ่งว่าจะยังยินดียังรักยังรอไหมหรือมีความรักหรือมีคนรักใหม่ไปหรือยังอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะ ท่านใดที่อยากได้คำตอบเป็นของตัวเองนะคะ ให้ดูดวงส่วนตัวแบบพูดคุยกับหมอแจนเท่านั้นจะได้คำตอบที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ใครอยากได้เลขมงคลก็ไปดูรีวิวในช่องชุมชนได้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในการชมคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเวลามีคลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดในการชมคลิป ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ playlist นะไปดูได้นะคะ ไม่ว่า Pick a Deck Pick a Card ถ้าคุณมีคำถามในนั้นมีคำตอบไม่จำกัดระยะเวลา คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ให้มีความสุขทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ